ไอ้ไอ้พวกเนี้ยเกิดใจ
อะ
ไอ้เชี่ยมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โหแม่งเดี๋ยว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 ไอ้เชี่ย
อ๋อเล่นแอน
เฮ้ยมันไม่มี
ช่องก็ไม่ปิด
แจ็คเหรอ
เอบีซีนี่หว่า
ช่างมึง
เมื่อกี้
เออฟุกก็มีตัวหนึ่งเว้ยตัว L โคตรน่าสนใจเลย
ตัวอะไร
อันติไม่โคตรเถื่อนอ่ะอันติที่แม่งยีเลเซอร์เว้ย
รักเหรอ
ไม่ใช่รักนี่คล้ายๆกับอามาดอนอ่ะตัวไอ้มันไอ้ตัวกับบารอนแต่หน้าตาคล้ายๆบารอนเลย
ตัวอะไรไปลองไปลอง
ตัวตัวอะไร
ดึบเลย
คิวหนึ่งมันบอกเลยโคตรจะแรง
เฮ้ยกูเล่นข่าวนะเว้ยปิง
พลังเวทโคตรเยอะ
อะ
วอลสมัยไปแล้วเว้ย
เป็นหัวแตกพี่ฟ้า
กูหา กูหาท่านไม่เจอเลย
เฮ้ยเฮ้ยแจ็คโคตรเจ้าแจ็คมาโหดเฮ้ย
แจ็ค
เอาแจ็ค
แจ็คไม่พูดวะ
มึงเอาแจ็คคุยแดก
แจ็คกี้มีหูอ่ะ
แจ็คฆ่ามัน ขลาแล้วกัน
อ๋อแจ็คไม่พูดไหม
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงปืนในแจ็คนี่หว่า
อ่า
แจ็คไม่พูดอ่ะแจ็ค
เอ้ย
เฮ้ยแจ็คเมื่อกี้เสียงมึงเหรอ
ใช่เนี่ย
นี่อะไม่ช็อต
เออไม่กากากลาวในร้านเกม
แจ็คแจ็คปิดไมค์ก่อนไมค์ช็อต
ปิดเถอะ <laughs> ปิดเถอะไม่ต้องพูดพูดอ่ะเงียบเงียบไป
อุ้ยใครปาเปิดแฟลชวะ อุ้ยแหลกแหลกอย่างเช่นกูจะฆ่า เดินไปเดินมาเจอพี่ยอยิงเม็ดนึงแบบ
โอ้โหโอ้โห
เลย
แจ็คปิดไมค์มึงเถอะกูขอร้อง
พี่ยอพี่ยออย่าพี่ยอนี่
เอามึงไม่ปิดจะปิดเลยอะ
เอง เอง
อะไร
เล่นด้วยเล่นด้วย
และ
เอาแล้วเหรอ
เออ
อุ้ยบุรีบุรี
อ๋อ
เล่นเหรอ เล่น
ลอง
แม่งเลยเพื่อนแจ็ค
หยุดไว้ก่อน
แม่งเลยแจ็ครอรอแจ็ค
ทำไมอ่ะ
รอนานๆทีค่อยเล่นอีกที
เออ
เสียงเสียง
เออเออ
เสียงใครบ้างเนี่ยงงเลยเนี่ย
เก็บเป็นเสียงวันที่แจ็คมา
เขตเขตเขต
อ๋อฮะ
ป๊อปอัพเองเสร็จยังวะ
บอกอัพไหนวะ
ของของอาจารย์หน่งอ่ะ
ยังไม่เสร็จเลย
รู้ว่าทำแล้วถามหน่อยว่ามันทำไง
เสียงอะไรแจ็คอยู่
แจ็ค ไอ้สัตว์ไม่กากากเออพูดอีก
ที่จะแจ็คเขาปรับเว้ย แจ็คบอกให้ปิดไมค์มันไมค์มัน
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ดีค่อยมาพูดกัน
นี่ไมค์มันช็อต ว่าไมค์ดีค่อยพูดเพื่อน
โอ้ยไม่แจ็คโคตร
โอ้โหบุหรี่
เอาไอ้ซีเล่นล้างเลยเหรอ
ฮะ
ดี
เรื่องพีบีเว้ยวอลแคนกันเนี่ย
อ๋อ
แต่ยังไงแจ็คเราโดนสวนเลยเพื่อนไม่ต้องห่วง
เฮ้ยกูเล่นซินชาวบนนะเว้ย
เคยไปด้วย
เออไอ้ฟุกไอ้ฟุกกูเปลี่ยนใจไม่ยังไม่อัพรูนเว้ยซื้อตัวใหม่แทนเว้ย
ทำไมตัวไหนวะ
ตัวหกพันฝาบารอนอะคล้ายๆบารอนเลย
เหลืออะไรไป
คล้ายบาลอน
เอานี่เอาเอาอัพโหลดดีกว่าจริงๆเอาโหลดนี้ก่อนดีกว่า
อัพรูนเหรอ
อัพโหลดก่อนดีกว่า
เออ ตัวแม่งโคตรเฟี้ยวฟ้าวเลยเห็นอยู่อันติแม่งปล่อยเลเซอร์เอ้ยปล่อยเลเซอร์
ดีกว่า อ๋อ เวเวคอเวคอแน่เลย
ตายเดียวตายเดียวนะ
เออก็เวคอเลย
เหรอนั่นน่ะโคตรเฟี้ยวโคตรนี่ แถมแถมพลังเวทแม่งเยอะด้วย
แต่ไม่มีท่าหนีก็ตายง่ายต้องพกดาบ
แต่พลังป้องกันแม่งโคตรจะน้อยอ่ะแม่งไม่อึดอึดหาย
แบนบีแบนคือที่อะไรวะ
นี่อะไรดีวะ
เราแพ้แน่เลยว่ะ
เลบองไงเลบอง
กูซัพพอร์ตไอ้สัตว์
เอาบิดแข็งมาเอ้ยเนี่ยเอานัดดูหน่อย
อืมก็ติดใจกันติดรู้กูจังเลย
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นอาริต้าไป
เดต้าเหรอ ของวันซีซีเยอะอะไอดี
แจ็คเพื่อนเราเราเราเล่นสไนแล้ว
พีเค
เอ้ยถ้าแพ้คน
มึงไม่ทันได้ ไม่เยอะ
อ๋อหรอนะ
พีเคเจอนี่
ไม่เอาสไนอ่ะ ต้องแยกคู่
ฟุกอะไรฟุก
ฮะ
บอกว่าครับ
เจอแอนนี่
ฮะ มันบอกเล่นท็อปไม่เหรอ
แจ็คดูเราเล่นเว้ยปืนเนี้ยแจ็คหลัง
มิดมันเล่นแอนนี่
เป็นไงปืนในตำนานเว้ย
มันเล่นอะไร
แยกคู่
กูเล่นกับคุณสาวท็อป
เล่นสาวท็อป
เออ
รอก่อน
แต่แอนนี่มึง
รอแม่งปืนแม่งเบา
มันเปลี่ยนตัว ไม่เอาแอนนี่มันเอาตัวที่เกรียนกว่านี้
กูซัพพอร์ตไอ้สัตว์
มันออกไปเห็นมันก็ชนะมึงอ่ะแค่นั้นแหละ
โอ้ยบุหรี่พุงแม่งเถื่อนจัดเลย
ไอ้สัตว์กูออกคีย์ดิ
ไอ้เหี้ยมึงออกเลือดเถอะไอ้เหี้ยไม่ออกขี้
เชื่อใจโก
เออออกเลือดไปออกเลือดไปเชื่อกู
กลางน่าจะเล่น ไอโค้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุหรี่มาแล้วเว้ย
กูเล่นตัวอะไรดีวะ
มึงเจอฟิโอล่า
เมื่อวานชนะป่ะวะ
สัตว์เสือลากมันตัวเหี้ยอะไรดีวะ
ฮะ
เมื่อวานที่กูออกไปชนะ ป่ะ
Bomb has been planted.
แจ็คไหม แจ็คไปเปล่าฟิโอล่า
เออพวกมึง
เหี้ย
เป็นตัวที่หมดเวลา
เมื่อวานที่พวกมึงออกไปชนะป่ะ
โอ้โห กูบ้า กูบ้าน่ารำคาญ
Double kill.
เหี้ยรำคาญน่ารำคาญ
ตัวมึงน่ารำคาญกว่าปิง
อ่ะโอ้กูต้องเลทไง
Headshot.
รู้อยากเล่นมอร์กาน่าจัง
โย่แจ็คโย
เอ้า ของมัน
เอลิ
เออ
All right, let's move out.
เออไอโคตรน่าจะได้
เอลลิ
อ๋อ
โอ้วะ เนี่ยเล่นล่างอะตัวอะไร
ที่กูโชว์ความแม่นเลย
แล้วมีแต่ตัวบางๆนั่นเลยเหี้ย
ฮะ
เฮ้ยโดนแล้วเว้ย
เออ เออไม่เอาไปนะเว้ย
โดนแล้วเว้ย
ฮะ
อุ้ยแหลกรัวเลยนี่หว่า
Protection.
บุหรี่ฟุ้งอะระหว่างเพื่อนแจ็ค เอ้า
เดี๋ยวเก็บมา
แลกกันแลกกัน อย่ามองเก็บ
เอาสมัยก็แฟดหรือสมัยกับเหี้ยอะไรดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยหลับ
เออ
ตามแล้ว
วาร์ปดิเฮียมึงก็วาร์ปแก๊งเล่นล่างได้ไอ้สัส
เออช่างแม่ง
แม่งไง
วาร์ปก็วาร์ป
มันแฟนมึงอะ
อ่ะ
มึงก็สมัยออกไปดิ
ไม่เอากูจะเล่นสมัย
อ๋อทำอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรวะ อยู่หลังนี่หว่า
สัตว์มึงเอามาทำไม
เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่าแพ้นะเว้ย
แจ็คกี้
Bomb has been planted.
อีนี่เล่นแฮร์รี่ตัว
ไม่ได้
เออ ไม่ไม่ช่วยแจ็คเล่นแอลวะ ฟุกตาหน้าสองสองไหม
ให้เขตอยู่ดิให้เขตอยู่กับกูดิ
เออเขตห้องน้ำเขตไม่มา
เอ้ยกูถามหน่อยเมื่อวานไม่มีใครตอบกูเลย
ทำไม
เมื่อวานมึงชนะกันไหมเนี่ยที่กูออกไปอ่ะ
ชนะชนะ
เหี้ยไม่น่าว่า ไม่เชื่อใจพวกมึง
Bomb defused.
จริงๆไม่ใช่ถามไม่ไหนฟุกเมื่อวานชนะไหมฟุก
ที่
Mission fail.
ซีนออกไปอ่ะ
เออฝั่งมันนะนะ
เยเขตละ แบ่งเคเคแบ่งเองนะ
All right, let's move out.
แบ่งที่อะไรฝั่งมันชนะ
อ้าวมึงหลอกกูเลย
ก็ชนะไงฝั่งมันชนะ
พวกกูว่าแล้วว่าไงมึงก็แพ้อยู่ดี
สี่ต่อห้าชนะได้ไง
แล้วฝั่งแม่งมีแต่ตัวโกงๆนั้นเลย
กูบอกแล้วไงทีเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนตัวเล่นบ้างเนี่ยเล่นแต่เฟลล่าเนี่ย
เอาจะเล่นบิโอล่าเว้ย ขวัญใจมหาชน
เออตาหน้าชวนแจ็คเล่นแนว
Helmet protection.
โทเอดี
ให้แจ็คเล่นตัวเฮียอะไร อะไรก็ได้เว้ย
เดี๋ยวกูกับฟุกแบก
พี่แจ็คเล่นตาเลน
เออ
แจ็คเป็นไงแจ็คอยากแจ็คเราเราขอโทษเพื่อน
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเขาเล่น เอ ดี ซี
แจ็คเป็นโล่ให้เว้ยเมื่อกี้ แจ็คไม่ต้องห่วงอุ้ยแจ็คแจ็คใจเย็นแจ็ค
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ตัวที่มันเหมือนในแจ็คตัวอะไรวะ
ยัดระเบิดไปไง
เดี๋ยวพี่กดอะไร
เวลาท็อป
ก็อยู่แล้วอ่ะ
โอ้
ท็อป
ฉันดูเกมที่เรามาไทย
ไม่พอดูหน้าก็ออกเลือดด้วยว่ะ
เป็นไงเพื่อนแจ็คโย
จริงๆ
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วกูก็เอารู
เดี๋ยวพี่จะแบก
แต่ละตัว
เลือดมา
ทีมโชว์เพื่อนแจ็ค ไม่ต้องห่วง
กินซีเยอะที่หายเลย
ไม่เยอะนะ
ฮะเยอะไอ้นั่นอ่ะไอ
ไปไอ้
เอดีฝั่งมันอ่ะ
เป็นไงล่ะแม่
ตัวอะไรวะ
พอ
ตายเลย
พอกี่พอ
Protection.
พอหยีเออพอหยีอ่ะ
เฮ้ยบาเลตบาเลต แจ็คถามหน่อยเองเอาคนร้านเกมมารับแคนใช่ไหมเนี่ย
เออ
บอกว่า เราดูเองอยู่อ่ะเองยักหน้าดิใช่ปะ
ออกิก็จะได้แต่ยัง
ใช่แน่เลยวะ มันน่าจะรับคน
ดีเยอะ
Double kill.
มาแล้วเพื่อนแจ็คเอา อ๋อแจ็คโชว์เล่นบาเลต บาเลตเป็นชีวิตจิตใจ โอ้เปล่าวะไม่โปรบุหรี่
แจ็คกี้
Okay, let's go.
เนี่ย
ไม่โปไม่โปแน่นอนไม่โป
โอ๊กตาหน้าเดี๋ยว
แจ็คเล่น นี่อ่ะไม่โปเห็นไหม โปที่ไหนอ่ะมัน ตอนนี้ต้องเลทว่ะไอ้เพชร
กูแบกไอ้เหี้ยไม่รู้
แหมเหี้ยอะไรฝั่งฝั่งเราต้องเลทมาร์ตี้เลท เอ็กโคก็เลท พิตาน่าก็เลทเลทหมดเลยแต่ละตัว เว้นแต่ตัวมึงอ่ะตัวมึงไม่เลท
ตัวกูไม่เลท
Red team win.
เออมึงเกิดต้นเกม
โอ้โหอีก